อย่าได้เปิดเผยตัวตน รอสัญญาณก่อนทำการเคลื่อนไหว ขอรับ
ขอรับ
เทศกาลยิ่งใหญ่ขนาดนี้คนของสำนักเทนเรียวกลับผูกขาดเพียงผู้เดียวเสียได้ เลือกเวลาได้ยอดเยี่ยมนัก แต่ก็น่าสมเพชที่พวกแกกลับส่งคนมาแค่นี้
มากับพวกเราซะ ท่านทูตประสงค์หารือเรื่องขอความร่วมมือกับสำนักยาชิโร่
ช่างเป็นข้อเสนอที่จริงใจเสียเหลือเกิน พวกฟาทุยควรจะอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับข้าให้ได้มากกว่านี้นะ อ่า แต่แน่นอนว่าก่อนอื่นก็ต้องมีหนึ่งในพวกแกลอบไปแบบโค้ดสามสิบสองซะก่อน คมดาบพิรุณเงา
เจ้าประเมินพลังข้าต่ำไป
ถ้าการลอบสังหารข้ามันง่ายขนาดนั้น พวกสำนักต่างๆที่หวังในตำแหน่งของข้า คงไม่มาลำบากแบบนี้หรอกนะ เพลงดาบคามิซาโตะ สวนวาลี นายท่าน พวกข้าล้มเหลวในการปกป้องท่าน ฉันไม่จำเป็นต้องใช้ชูมัตสึบังในเรื่องเล็กน้อยอย่างการรับมือนักฆ่าหรอกนะ เรื่องเล็กน้อย เอาล่ะ สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง ทุกอย่างราบรื่นดีขอรับ กองทัพต่อต้านได้ซ่อนอยู่ใกล้เทนชูคาคุแล้ว ขออภัยด้วยขอรับนายท่าน แต่การที่นายท่านเสียงแบบนี้มันดูไม่สมเป็นนายท่านเลย ก็ถือซะว่าเป็นการช่วยเหลือน้องสาวที่น่ารักเล็กๆน้อยๆละกัน